ชีวิตเดิมๆ อาหารเดิมๆ ความหวังเดิมๆ เปิ้ลเบื่อ เปิ้ลอยากเปลี่ยน เปิ้ลเปลี่ยน
ทำผมที่ไหนมาครับ หอมจัง
แล้วชีวิตเปิ้ลก็เปลี่ยนไป โลกเปลี่ยน อาหารเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน ชีวิตเปิ้ลเปลี่ยน เพราะเปิ้ลใช้ โลแลนด์อโรมา
ชีวิตเดิมเดิม คุยกับคนเดิมเดิม
พี่ตาคะขอถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ Take a photo with me one two three capture อ่ะ
One two three capture.
มานี้นะคะ one two three capture
One two three capture. ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ถ่ายกล้องนั้น
ไอ้ capture
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
กล้องนี้ค่ะ
เอากล้องนี้ก่อนพี่
Capture แคปจ้ะนี่ค่ะกล้องนี้นะคะ
ดีเลิศ
เป็นเซเลบเดิมเดิม
ชอบรูปนี้ขออีกรูปหนึ่ง
ผมชอบพี่แต๊กครับ
แต๊กเบื่อ แต๊กอยากเปลี่ยน แล้วชีวิตแต๊กก็เปลี่ยนไป
หุ่นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสีผมเปลี่ยน เพราะแท็กใช้โลแลน พี่ตาค่ะคนอ่ะเฮ้ยบ้านหนู